ทางการบาร์ซ่าคว้าดาวรุ่งบราซิล ฉายานิวโรนัลโด บาร์ซ่าคว้าดาวยิงวัยรุ่นแซมบ้าเจ้าของฉายานิวโรนัลโดเรียบร้อย ก่อนจะมาเล่นที่ทีมในปีหน้า หลังจ่ายค่าตัว บวก add-on ให้อัตเลติโก พาราเนนเซ่กว่า 60 ล้านยูโร บาร์เซโลนาแชมป์ลาลิกาสเปนฤดูกาลล่าสุด ประกาศยืนยันคว้าตัววิตอร์โลเก้กองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิเลียน ของอัตเลติโก พาราเนนเซ่สโมสรในลีกแซมบ้า มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพุธที่ 12 กรกฎาคม โลเก้จะย้ายมาเล่นที่ถิ่นคัมป์นูตั้งแต่ฤดูกาล 2024/25 และเซ็นสัญญาถึงซีซั่น 2030/31 รวมทั้งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 500 ล้านยูโรประมาณ 19,000 ล้านบาท ส่วนค่าตัวของโลเก้อยู่ที่ 30 ล้านยูโร ประมาณ 1,140 ล้านบาท และโบนัสตามผลงานจำนวนประตู แชมป์อีก 26 ล้านยูโร ประมาณ 988 ล้านบาท รวมทั้งโบนัสอีก 5 ล้านยูโร ประมาณ 190 ล้านบาท หากสามารถติดอยู่ใน 3 อันดับแรกของรางวัลบัลลงดอร์ หัวหอกวัย 18 ปีถูกยกให้เป็นนิวโรนัลโด เนื่องจากมีลีลาและความยอดเยี่ยมในการทำประตูเหมือนกับโรนัลโด ตำนานกองหน้าทีมชาติบราซิล โดยเจ้าตัวลงเล่นในลีกเมืองกาแฟไปแล้ว 48 นัดทำได้ 16 ประตู ขณะที่โรนัลโดเคยพูดถึงเจ้าหนูโรเก้ไว้เมื่อปีที่แล้วว่า เขาจะโด่งดังเป็นพลุแตกแน่นอน หลังได้รับการยกย่องว่าเป็นเพชรเม็ดใหม่แห่งวงการลูกหนังอเมริกาใต้ ตั้งแต่โชว์ฟอร์มเยี่ยมกับครูเซโรก่อนมาอยู่กับอัตเลติโก พาราเนนเซ่เมื่อปีที่แล้ว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ